อุ้ยทำไมทำไมก้อนนี้เป็นอย่างนี้ขอจับนิดนึงก่อน
จะได้กันเลย อันนี้คืออย่างไง
อัดหรือยัง
อ๋อนี่อันนี้คือมึงอัดกัน
อัดแล้วอัดแล้วเห็นไหมไม่เห็นไหมเห็นไหม ลุงเลย เค้กนี้มันไหลใครเยอะ Nope. กูดังสูงมันทำไหม
วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิด teacher โกศล กับบัวตูม
ครู
ลืม วันนี้นะคะเราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดของคุณครูบัวตูมกับครูโกศลนะคะ เรื่องนี้นะคะไม่มีใครรู้เลยและเราก็ไม่ได้วางแผนกันมาก่อนด้วยเพราะว่าเปิดเทอมมาวันแรกก็วันเกิดเลย วันนี้นะคะเรากำลังแบบว่า เรากำลังชวนคุณครูโกศลเมาส์นะคะ
ปัง
ขอบคุณมากเลย ปรารถนาครูเป็นที่ปรึกษามีอะไรครูพร้อมที่จะดูแลช่วยเหลือพวกเราตลอดใครอยู่ที่นี่หกปีก็จะรู้ว่าครูเป็นยังไงนะคะครูอยู่ที่นี่ยี่สิบปีละนะคะก็จะเป็นแบบนี้ดูแลคอยดูแลพวกเราช่วยเหลือพวกเราตลอดไปขอบใจมากๆรู้สึกประทับใจจริงๆขอบคุณค่ะ
อยู่ด้วยกันอีกปีหนึ่งถือว่าเป็นถือว่าเป็นติดสินบนเพื่อนเรา
เดี๋ยวจะมาขออะไร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มาทำความเข้าใจเนื้อเพลงเห็นภาพยิ่งขึ้นให้เข้าใจความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาเลิกกันจน
เย้
ขอบคุณมาก ลูกแล้วก็
มีที่
คือ
บอกคนนะว่า
คือมีความรู้สึกว่า แล้วพวกเราก็คือ ไม่ได้หาตังค์ได้เองอ่ะเนาะแล้วก็ทำให้ครู
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ทางห้องนั่นแหละพวกเราก็ไม่ใช่ได้หาเอง
ใช่
ก็เอาจากพ่อแม่นะลูกขอบใจมาก
เอ้า
ไม่อันนี้หนูไม่อยากจะโม้ว่าหนูขายของงานอันนั้นมา
เลยเนาะ อ๋อ
ใช่
ใช่
เอองาน
งาน
ใช่ใช่
กำไรซ้
ใช่กำไรกำไรเกือบหมื่นคนจริงป่ะตอนแรกพวกหนูวางแผนไว้ว่าจะให้จะตีกันแต่ก็ไม่เอาไม่เอาเราเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็นเพื่อนชัก
ใช่
ไม่เอาละไม่เอาละไม่เอาละเอาปกติแหละ
ำยอมจริง ตอนแรกตอนแรกจะบอกว่าให้ครูเรียกครูโกศลมาแฮปครูประตูมแล้วเรียกครูประตูมมาแฮปครูโกศล จบ จบ
จบเลยจ้ะ
ก็ให้คนนึงรู้ว่าจะแฮปคนนึงพอ แต่เราเองไม่รู้ของตัวเองไง
เออ โอเคเนาะประทับใจจริง ๆ ก็
เย่
รู้สึกดีมากในการเป็นครูที่ปรึกษา
เย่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 
ปีแรก
วันแรกก็
นะคะ วันแรกก็ประทับใจละ
นี่แล้วเซอร์ไพรส์แล้ว
แล้วเราก็จะ
เดี๋ยวมีอะไรให้ประทับใจอีก
เหรอ นี่ กลัวกลัวอย่างเดียว กลัวพวกเราไปทำอะไรประทับใจที่หอพักนั่นแหละ ห้องนี้รู้สึกมีประวัติอันยาวนานนะ
เหงื่อตกเหงื่อตกเลย
อะไรเนี่ยพูดกี่รอบเข้าทุกดอก
กลัวครูกลัวได้เซ็น ได้เซ็นอะไรที่แบบ รับทราบ
รับทราบ
แต่กลุ่มนี้ให้ทำให้ผมประทับใจตั้งแต่ปีแล้วแล้วครับ
ใช่ไหม
ไม่เอาไม่พูด ประทับใจมาเสมอ เขาเรียกว่าไม่สบายแต่แอลกอฮอล์ล้างคอ
อ๋อ
ไม่แต่กิจกรรมทุกอันก็คือช่วยหมด ช่วยหมดเลย ว่าไม่ได้นะ ช่วยทุกงานแต่โดนหักคะแนนช้ำ
จบหมด
โดนหมด
ไม่ได้แก้ด้วย
ไม่ได้แก้ด้วย
ค่ะได้ค่ะ เหรอ
เออ ไม่รู้อะถ่ายอะไรวะ กล้วยศาสตร์
เวสา
ดูไว้นะคะ เนี่ย ทุกคน ต่อไปเนี้ยเข้าห้องดำก็ไม่กลัวแล้วเว้ย
ไม่ได้รู้เนาะ เออเฮียอ่ะเออ
ปินอุ
อันนี้หอน
ไหนดูช้อนดูช้อน
หอน เพื่อแตกอยู่ไหนอ่ะ
ปินอุกันทุกคนเลยครับ อืม
วันเกิดใครไม่รู้แต่กูฟินก่อน
เหมือนปอบก็เหมือนกินซอยจุเอ้ยอีมะพร้าวก็เหมือนไส้
ขอนั่งเถอะ
บางคน